พ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบอร์ทุกท่านที่เข้ามาหับชมช่องน้องคำเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องจ๋ามีอย่างจื้นทำอะไรจ๊ะ
โอ้ยแม่อยากจื้นกับผู้พี่บ้าผมก็ต้องมาจัง
<laughs> อืม
แม่จื้นเผากระแต
โอ้แม่จื้นข้าวกระเตแม่น
กับหนูพี่น้อง มันตายแล้วแล้วเขาชื่อ เขาเอามาให้ร้านเอามาให้
อันยังลอย
เพิ่นบอกเพิ่งเป็นยาจอย
เป็น แม่นเป็นเอามาผากให้เนาะยาย
อืม แม่
เป็นเผาหนูพี่น้อง
ไข่ก็ยังบ่ทันอยากติดปานใดอยากเผา
อืม อืม ตัวใหญ่นะแม่
อืม
กระเล่นมันก็เลือกกระเตก็เลือกบ้างบ่เลือกหยังบ่จัก
กะเล่นอันนะกะเล่นอันนี้นะบางอันนี้นะ
เอามันต่างกันเนาะยาย
อืม
ฮะคือคนแบบเดียวกันเนาะ โอ้อันนี้บ้าง
ถ้าแม่ ถ้าแม่มันยังมีชีวิตแม่ยายจื้นก็บ่เห็นมันเด้อ แม่ยายจื้นบ่เห็นมันเลยใครมีชีวิตแม่ยายจื้นบ่เห็นเลย
แม่น เหลือใจหลายเด้
เสียงบ่คือแม่ยายจื้นดอก
เสียงเมื่อคืนนะแม่
อืม
เหลือใจหลายเด้ทุกท่านที่มาหับส้มน้องครับ <laughs> เสียงบ่คือพี่น้องเอ้ยจักสิร้องอะไรจักสิคือแม่ใหญ่จืดนะพี่น้องเนาะ
แม่จื้นผ้าขาวหมากก็ยัง
ขอโทษนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ยังสิร่ำม่วนกว่าบ่จัก เหลือใจหลายเด้พี่น้อ
มาได้เสียงแม่ใหญ่ร้อง
ง โอ้เป็นห่วงเนาะแม่ยายจื้นเห็นอัน
อิหยังก็
เห็นดาราเพิ่นน่ะแล้วแม่ยายจื้นคือเกาะจุดเหียง
อืม แม่ใหญ่จืดนั่นแม่ใหญ่จืดพังเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เป็นอย่างนี้จังไปตกน้ำตายแม่ยายจื้นเบิ่งอยู่เลยเลย
แม่นเพิ่นแสดงละครอยู่
แม่ยายจื้นน้ำตาออกพี่น้องเอ้ย
เพิ่นแสดงละครอยู่เนาะยาย
น้ำตาออก จนสงสาร
แม่ หน้าบัดเมหน้ามันใหญ่เนาะ
โอ้ยเห็นจะไรหนังหมอบ่หนังแก้มน้ำจะบ่ แม่จื้นนะจนน้ำตาออก
แม่น
เห็น
เพราะว่าเราเคยเบิ่งอยู่
แต่เห็นแต่ไกลกันอยู่ดอกพี่น้องอ่ะเห็นกันอยู่คู่มือจำมา แม่จื้นก็ขึ้นเหาะได้พี่น้อง
แม่น
แม่บอกครับเอาครับ
กำลังสิสวยขาวพี่น้องเอ้ย สวยขาวยามแลงๆพี่น้อง ตาเว้นกำลังสิตกดินพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆเนาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง จะพลิกกระเล่นไปนำพี่น้องเอ้ย อาชีพเพิ่งเพิ่นก็เคยเฮ็ดกระเล่นพี่น้อง
บ่แล้วบ่ได้เคยเห็ดกันแล้วพี่น้อย
<laughs>
บ่เคยเด้อ
เคยบ่แม่นเคยทำมันกับข้าวหั้นนะแม่แบบว่าเจ้าเห็ดมันมาละแซ่บหั่นเด้
โอ้ย
แม่จื้นสวยขาวพี่น้อง สวยขาวยามแลงๆพี่น้องไอ้ติบขาวเฮาก็ลายนี่เพราะว่า หลังจากกัน ที่ว่าสร้างเมื่อก็เงียบเหงาพี่น้องเอ้ยเหงาอยู่บ่ยาย
เออคือฮอดกันอยู่ดอก
ญาติกันอยู่ดอกเพิ่นน่ะ
เคยกินเล่งกินง่ายน้ำกันเนาะ
แม่น วิธีสวยขาวของแม่ใหญ่จื้นพี่น้องเอ้ย มาหางัว น้องคำเป็นตากล้องให้แม่ใหญ่จื้น พอเพิ่นเสร็จกับข้าวเลยเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดอันหยังก็แม่หนูบ่หรือกะเล่นกะเล่น
เย็น
กะเล่นแม่จื้นเสร็จเมนูกะเล่นสู่พ่อใหญ่จ่อยกิน ของโปรดพ่อใหญ่จ่อยได้แล้วนะ
มันสิเห็นบอก
ขาวๆเนาะแม่ อุ่นข้าวเย็นนะบางเพนนี่แม่น้องอันเนยอ่ะ หิวข้าว เพิ่นนึ่งข้าวแต่เพล อุ่นข้าวเย็นแต่เมื่อวานเนี่ยเรากินก็เลยเบิดก่อน
โอ้ยเหียสะเหียทราย
อืม เพราะว่าเนยเพิ่นเฮ็ดอันเพิ่นเฮ็ดงานเสียงดังกวกกวกอยู่พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่อันเพราะว่าเนยเฮ็ดกับพ่อใหญ่จ่อย ผัวเสียงเพิ่นหัว <laughs> สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเอ้ย
เติมภาษากินข้าวบ่
โอ้ยวันแรกเข้ามาไม
จังหน่อยสิ้ข้าวมาเพิ่นน่ะให้ย่างเพิ่นจ้างว่าเขาคอกลืมไป เพิ่นเอาว่าเขาคอก ตามสไตล์แม่ใหญ่จื้น
มาหาแต่งเอายังได้หนูได้
ตามสไตล์แม่ใหญ่จื้นพี่น้องเอ้ย แม่จื้นเพิ่นล่างเลยพี่น้องเอ้ยป้าแม่ ตัวบันดำนี่คือหนูนี่
อืม
เพิ่นสิลาบได้พี่น้องเอ้ยอันนี้นะแม่จื้นเพิ่นสิลาบ
ปีกมันแหมแหม
ปิ้งซะก่อนบ่ยาย
โอ้ยกระปีกมันแหมแหมเนี่ย้
โอ เพิ่นสิอันนั้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิ ล้างกินเกลี้ยงแล้วก็เอาไปปิ้งให้มันแหมๆจากมาลาบเนาะ อาหารบ้านนอกคอกนากับแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเฮากันนะพี่น้อง
เหมาะกับว่า
อืมพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จื้นคั่วแล้วล่ะพี่น้อง ตัวปักใหญ่จับหยกด้วยให้ยายหยกดู บ้างพี่น้องเอ้ย
บาง
แม่นบ้าง <laughs> แม่ใหญ่จื้นคือไอแท้วะฮะ โธ่พี่น้องแม่ใหญ่จื้นเพิ่นปิ้งเรียบร้อยแล้วบาดนี่นะพี่น้องเอ้ย
พี่บางพี่น้อง
แม่เพิ่นปิ้งบ้าง
นางข้ามเพิ่มประจักษ์ประว่ากระแตกระแต
แม่
บาง
บ้าง
แม่จื้นพี่แหมแหมแม่จื้นกระสิปน
แม่น จะลืมยังบ่แม่
ฮะ
<laughs> เตาเบิ่งหนึ่งลืมยังมันคือว่าง
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้นี่ไปทางนอกบ้าน
<laughs> เพิ่นผ่าน เนี่ยจึงพาพักท้องพี่น้องเอ้ย
หนึ่งลงจากหันในเด้อมืออื่นนะ
โดย มันถ้าได้แม่เอ้ย
เออหนึ่งเลย
ผู้ใหญ่ใจดีผากมาให้นี่โอ้ยคักขนาดเลยพันจักพันอิหยังเนาะ
ทำผลจะได้บุญ
แม่นแต่เพิ่นสิได้บุญหลายหลาย
แม่จื้อก็เห็นลงวัดอยู่กูมือกูมือ
แม่นแล้ว
เห็ดสิเห็ดแล้วก็สิต้มน้ำปะนะปั่น
มันมันเพิ่นกินก็อยู่ท้องแล้วเนาะ มันมันแบบนี้
ไม่ได้เห็ดหลายดอกเดือนละเพียงไป
แม่น นาค่ะแถวนอกหมักมิไอหมากันเพิ่น เพิ่นปลูกกี่ทางงานอยู่อั่นทางเชียงใหม่เชียงรายมาแม่นเรื่องอะไรวะ ผลไม้บักอื้อบักอื้อ ว่าแล้วเขาทำบ่ทวงเจ้าก็ลืม ว่าเฮาสิทวงอยู่ เฮาสิทวงมันใหญ่จื้นอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นแค่แต่ปิ้งก็เล่นเพิ่นลืมเบิ่งซะน้ำปะนะเพิ่น
บาง
เออบ้าง มีแต่ว่ากะเล่นนะน้องคำนี่ก็ขอโทษนำหลายๆพี่น้องเอ้ยเว้าผิดตลอดเลย น้องคำนี่จักแม่นหยังพี่น้องเอ้ยมักเว้าผิดตลอดตั้งแต่ก็ลงๆลืมๆเว้าซับหน้าซับหลังนี่โอ้ย บ่เป็นตาเรื่องเลย
ความจำบ่ได้
ความจำเสื่อม
เพิ่นบ่ได้เอาสามบ่ติบขับนะลูก
บ่ อย่างเพิ่น อะไรง่วงวะ <laughs> แม่จื้นพี่น้อง วิทย์ไปวันสิ้นเมื่อวานนี่เนาะ ก็สิสิ้นเดือนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สิ้นเดือนไวขนาดเลยไอคิวก็ได้ ไอคิวก็เริ่มเลยแหละพี่น้องเริ่มสิได้นั่งเลยแหละแค่ว่า สิ้นเดือนไวแบบนี้นะ ปิดเดือนนี้วันที่เจ็ดกันหาเดือนแล้วไอคิวกัน เพิ่นได้ยินเสียงน้องอาเนยไหเพิ่นก็ไหนำอีกพี่น้อง <laughs> ไอคิว
หายจนเหละ
แม่น น้องอาเนยไหก็ไหนำแบบ
ใช่จะสั่งว่า
แม่น
เป็นตาเด้อ
แต่เห็นอันคลิปอาเนยแต่ยังน้อยๆอันนี้
จนว่าว่าอันเอ้ยสับตามันบ่จังคือหายแท้
ไหก็ไหนะ
หายพอหายตาหิบเขา
<laughs> เออ ให้ไปหายตาอีฮีบค่ะบ่
จนมาเบิ่งดูว่าตามันน่ะแต่ว่าอันเอ้ยสัตว์บ่จักว่า
<laughs> เออ เป็นตาหัวเนาะไอคิวกันเพิ่นรับไปแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้ ไอคิวก็ได้รับไปแล้ว ยังบ่ได้ป้อนข้าวสำหรับปะเลย
ต้มน้ำนะบ่
ต้มไว้แล้ว และเฮาสิลงอาบน้ำซะก่อนจังสิไปป้อนข้าวเพิ่น
เอาอีกจักหน่อย
ต้องน้องข้ามก็อยากกัน บ่อยากแจ้งก็ขอโทษนำหลายๆเด้อพี่น้อง ขอโทษนำหลายๆเนาะหรือว่าเฮาเว้าบ่สม สมมาพาควรอันใดก็
อืมพอ
อืมเสียงดังแปลกๆเหนียวคักอะไร
อื่นแม่จักสิหนึ่ง
เออนั่งลงจังหัน
ที่หนึ่งไว้แต่มื้อแรงนี่จักว่าไข่เนาะ
แม่นแม่น
ที่ยามมันเย็นโพดบ่
นึ่งไว้มื้อแลงเฮาก็นึ่งแบบ สุกอันสุกจักหน่อยนะแม่แต่มันบ่ฮักครึ่งอันนี้เฮาก็มาอุ่นมื้ออื่นก็ค่อยคีบออกใส่ถ้วย ลงจังหันน่ะ
เนาะ
แม่น เอาล่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้น้องคำก็สิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องคำเข้ามานี่เด้อ อยู่ใกล้อยู่ไกลกันน้องคำคิดฮอดเบิดทุกคนเด้อคิดฮอดเบิดผู้ใดเข้ามาเบิ่งกันนะ
สบายดีเด้
ผู้ใดบ่เบิ่งก็คิดฮอดคือกันเนาะ
อพี่น้อง
ฝากเบิ่งฝากส้มนำกันพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
สบายดี